ซึ่งสงครามในครั้งนี้เนี่ยการรบเป็นไปอย่างดุเดือดมากข้าศึกเนี่ยยกทัพเข้ามาประชิดพระนครแล้วปู่หอสูงเอาปืนใหญ่ระดมยิงใส่พระนครผู้คนเนี่ยบาดเจ็บล้มตายเยอะมากเขาวางแผนการศึกมาอย่างดีเลยนะเราเคยได้ยินว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาข้าศึกมาล้อมพระนครเราต้องรักษาเมืองไว้ให้ได้ถึงฤดูน้ำหลาก
ใช่ เพราะว่าฤดูน้ำข้าศึกจะอยู่ไม่ได้และจะยกทัพกลับไปในที่สุด แต่ครั้งเนี้ย
ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ
ต่อให้มีน้ำก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ถูกพอถึงฤดูน้ำหลากข้าศึกไม่ยกทัพกลับเหมือนครั้งก่อนๆข้าศึกใช้วิธีต่อแพเตรียมกันมาอย่างดีเลยเอาช้างม้าวัวควายเอากำลังพลเสบียงอาหารเนี่ยขึ้นไปไว้บนแพบางส่วนก็ถอนขึ้นไปไว้บนที่ดอนในที่ห่างไกลรอจนน้ำลงข้าศึกก็กลับมาจัดทัพใหม่ล้อมอยุธยาได้เหมือนเดิมทางฝั่งอยุธยาก็แย่เลยเพราะแผนที่เคยวางไว้เนี่ยไม่เป็นไปเหมือนที่วางข้าศึกล้อมเมืองอยู่นานถึงหนึ่งปีกับสองเดือนก็สามารถตีกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ